นี่คุณคุริยามะมิไร
ตอนแสงเขียวอ่อน
พอเล่าเรื่องชมรมแล้วเธอก็บอกว่าอยากดูก่อนก็เลยพามา
เอ๊ะ ฉันเนี่ยนะ เออไม่ใช่สักหน่อย เพราะรุ่นพี่คอยตื้อต่างหากล่ะ
เอาหน้าเอาหน้า เออคือตอนนี้ประธานยังไม่มา เธอชื่อนาเซมิสกิ ที่เคยเจอครั้งก่อนไง แล้วนี่คือสมาชิกลมปีสามนาเซฮิโรมิ
หืม
แล้วก็มีสมาชิกลมอีกสองคน เพราะอย่างนั้นวันนี้ก็เลยไม่ได้มาเน่ะ
อ๋อ
งั้นขอต้อนรับเข้าชมรมนะ
ไม่สอบอารมณ์ค่ะ
ขอร้องล่ะจำนวนสมาชิกมีไม่พอนะ
ถึงอย่างนั้นแต่จะให้ฉันเอ่ออ๋อนี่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 มัน
หนังสือทุกเล่มที่อยู่บนชั้น คือหนังสือที่พวกรุ่นพี่กับที่ปรึกษาบริจาคไว้ให้อะนะ เพราะงั้นให้ยืมไปอ่านไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นสมาชิกของชมรมวันนะ
สมัครค่ะ
เร็วจริง ๆ ใจผู้หญิงเหมือนท้องฟ้าฤดูใบไม้ร่วงอะไรแบบนี้ ว่าแต่ว่าคุณคุริยามะสนใจเรื่องการทำสวนงั้นเหรอ
เออก็นิดหน่อยค่ะ
อืม จะว่าไปแล้วมิซึกิ มาช้าจังนะ
อ๋ออ๋อเอ๊ะ ก็เราไม่ไหวแล้วนี่นานะ
ถึงฤดูแล้วเหรอเนี่ย
孤独が頬を濡らす濡らすけど夜明けの気配が静かに満ちて私を空へ招くよ。希望が彼方で待ってる。そうだよ。行くよ。迷いながらも君を探すたびすれ違う意識手が触れたよね。捕まえるよ。しっかり求め合う心それは夢の証願いを受け止めるたびに惹かれてく悲しい日々はもういらない。願いを受け止めて生きる喜びにきっときっと二人目覚めるよ。迷いながらも君を見つけたう。
นี่คือวารสารของชมรมเหรอคะ ชิบะฮิเมะ
อืม เล่มต่อไปจะรวมผลงานยอดเยี่ยมเอาไว้น่ะ ทุกคนกำลังคิดว่าจะใส่อะไรลงไปดีอะนะ
อืม
งั้นเหรอคะ
กรอบแว่นสีแดงเข้ากับเธอจริง ๆ เลยนะ
เออฮะว้า
อืมแว่นตา
ฮะฮิโรมิจะทำก็ทำได้นี่นา จากนี้นายเป็นพวกคลั่งแว่นแล้ว
แล้วก็อย่างที่อากี้บอกมีปัจจัยความเป็นน้องสาวด้วย
ใช่ไหมล่ะ ผมที่ฟูฟ่องหลวมๆ ใบหน้าที่ใสซื่อ หน้าอกที่ยังอ่อนเยาว์ต้นขาที่ไร้ราคี ร่างเล็กผอมบอบบาง สุดยอดน้องสาวในอุดมคติ
นเอ่อน้องสาว
แถมยังเข้ากับแว่นอีกด้วย แถมไม่ใช่เพิ่งใส่แว่นวันนี้หรือว่าเมื่อวานนี้นะ
อื
ตรงนั้นน่ะ
ม
เป็นที่วางแว่นค่ะ จมูกน่ะสมบูรณ์แบบจนเหมือนพูดได้อย่างนั้นเลย
ไม่สบอารมณ์เลยค่ะ
อืม
อย่าไปสนใจเลย
อืม
เจ้าสองคนนั้นเป็นแค่โรคจิตเท่านั้นเอง
อืม มิสกิทิ้งชมรมที่สำคัญมากไว้ ไปไหนมาเหรอ
เป็นคำพูดที่ฉันไม่อยากจะได้ยินจากพี่เลยนะ
คือคือว่า
ฮะ
ฉันจะสมัครเข้าชมรมค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะ
อึเหรอ
เออไม่ไม่ไม่ได้งั้นเหรอคะ
เปล่าหรอก
เออเออ
ฝากตัวด้วยล่ะ
ฮะ
อืม
ฮะค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะ
จะว่าไปคุณคุริยามะ
คะ
มีธุระสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งน่ะ เดี๋ยวขอเวลาได้ไหมะคุณคุริยามะเพิ่งเคยมาบ้านของพวกฮิโรมิครั้งแรกสินะ
เออ
ตระกูลนาเซะเป็นตระกูลเก่าแก่ที่แถบนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะ เป็นศูนย์รวมของนักรบต่างโลกพื้นที่นี้ด้วย ก็อย่าไปขัดเขาแล้วจะสบายเอง
ได้ยินนะ
เรื่องจริงไม่ใช่เหรอ
อ๋อ มาพอดีเลย นี่คงเป็นคุณนาเซฮิโรมิกับคุณมิสกิสินะ
แล้วนายล่ะ
อืมฟูจิมะมิโรคุจากองค์กรนักรบต่างโลกครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ผมมาอยู่ที่นี่เพื่อสังเกตการณ์เงาว่างเปล่านะกำลังจะไปพอดีเลย
องค์กรนักรบต่างโลก
อยากจะคุยกับคุณอิซึมิให้มากกว่านี้ แต่ว่าไม่มีเวลาแล้วละฝากทักทายด้วยนะครับ ไปละ
อ๋ออ๋อ
คนขององค์กรเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลยค่ะ เคยได้ยินมาแค่ข่าวลืออย่างเดียว
ข่าวลือเหรอ
ใครที่เปิดโปงเรื่องภายในองค์กร จะต้องโดนฆ่านะคะ
แค่ตำนานเมืองน่ะ ที่จริงแล้วหน้าที่หลักขององค์กรก็คือ การสำรวจและจัดการข้อมูล นักรบต่างโลกไม่ให้เหลือหลักฐานออกไปสู่สาธารณะ ก็เหมือนส่วนกลางของนักรบต่างโลกนั่นแหละ
งั้นเหรอคะ
อืม
ถ้างั้นจะเก็บสิ่งนี้เอาไว้แล้วกันนะ
ไม่จริงอะ
เพราะเราฝ่าฝืนคำเตือนไปสู้กับเงาว่างเปล่า ช่วยไม่ได้หรอก การที่โดนยึดบัตรไปเดือนเดียวแค่นี้ก็ดีแล้ว
เอ๊ะเดือนหนึ่งเลยนะคะ แล้วค่าเช่าจะทำยังไงล่ะ แล้วค่าอาหารอีกล่ะ
เออถ้านิดหน่อยแล้วก็ผมให้ยืมก็ได้นะ
เด็กคนนั้นลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ
ครับเธอจนมากเลย
เอ๊ะ
แถมยังกินเก่งจนน่าตกใจเลยเหรอครับ
ไม่สอบอารมณ์ค่ะ ที่กินเยอะก็เพราะว่าเอ่อต้องใช้เลือด
นั่นน่ะสินะ ก็ระวังเอาไว้หน่อยล่ะ เพราะยังไงเธอก็เป็นสายเลือดของตระกูลต้องสาบนี่นะ
คุณอิซึมิ
เธอด้วยนะ อากิฮิโตะคุง ไม่คิดเลยว่าจะเข้าไปสู้กับเงาว่างเปล่า คิดว่าจะเข้าใจเรื่องของตัวเองมากกว่านี้อะนะ
เออเอออืม
จะพูดเท่านี้ล่ะ คุณคุริยามะ
ฮะ
อยู่คุยเรื่องต่อจากนี้กันหน่อยนะ
เออขอตัวค่ะ
อย่าใส่ใจไปเลย เพราะว่าถ้าคุณอิซึมิต้องการจะขับไล่คุณคุริยามะก็ทำได้นะ แต่ไม่ทำนี่ก็ยังดีแหละเนอะฮิโรมิ จริงไหม
ก็นะอาจไม่ใช่งั้นก็ได้
ช่วยตามน้ำให้หน่อยได้ไหมเนี่ย
มิสกิ
เอ๊ะ
งานพิเศษปีนี้ก็ทำสินะ
เอ๊ะ เออก็นะ ยังไม่ได้คิดไว้นะคะ
ช่วยแนะนำงานให้คุณคุริยามะด้วยสิ รู้ใช่ไหมะไม่งั้นคงอดตายแน่เลย
ก็ได้อยู่หรอก ทำงานร้านง่าย ๆ ที่ใครก็ทำได้แล้วนะ
จริงเหรอคะ
แต่ว่าก็มีอยู่อีกงานหนึ่งซึ่งฉันปฏิเสธมาตลอด แต่ถ้าเธอทำได้ก็ได้เงินดีเลย
อีกงานคือ
ฟังทางนั้นอธิบายก็แล้วกัน
อ๋อ
ยินดีต้อนรับค่ะ
คือว่า มีอีกไหมคะ
อืมอืมอืมพูดหมดแล้วล่ะ
งงั้นเหรอคะ
อืมอืม
ขอโทษที่ให้รอนะคะ
อะอะอะ
ฮะฮะ คือว่า
ยากิอิโมะเป็นโยมุคนทั่วไปมองไม่เห็นหรอก
ฮะ
เออ กินไหม
เอ๊ะเออเออเปล่านะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นน่ะอ้า
ยังไงกันแน่
สักคำนะคะอ้า อ๋อหวานมากเลยค่ะ
เออเออเอออืมอืม
เนอะเมื่อกี้หัวเราะหรือเปล่าคะ
อะแฮมเปล่า แค่คิดว่าเธอเปลี่ยนไปนิดนึงน่ะ
คะ
ก่อนหน้าเนี้ย เธอบอกว่าจะไม่ยุ่งกับคนแปลกหน้า แล้วก็ไม่สนใจเข้าชมรมด้วยนี่นา
ค่ะ ที่พูดมามันก็จริงนะคะ ฉันว่าว่าจะอยู่โดยไม่พึ่งพาใคร และจะอยู่เพียงลำพังเท่านั้น ฉันตั้งใจเอาไว้แบบนั้นค่ะ แต่ว่า
ทำไมล่ะ
เอ๊ะ
จะบอกว่าไม่โดดเดี่ยวแล้วคิดง่าย ๆ แบบนั้นไม่ดีนะ อากิฮิโตะเป็นลูกครึ่งโยมุ แถมยังเกือบจะฆ่าพี่อีกด้วย
เรื่องนั้นก็จริงอยู่
ทุกคนรู้ดีว่าอากิฮิโตะน่ะอันตราย ตระกูลนาเซะถึงได้จับตาดูอย่างใกล้ชิดไงล่ะ เคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าฉันน่ะจับตาดูอากิฮิโตะอยู่
ก็เข้าใจอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถึงแบบนั้นก็ยังดีกว่าจนถึงตอนนี้
นะขอโทษด้วยนะ
ฮะ
ฉันพูดมากไปอืม
ฮะ
ฮะฮะ
นั่นมัน
โยมุสิงสินะ ว่าไงล่ะ
ถ้าปล่อยไว้ต้องถูกกินแน่ ๆ เลยค่ะ คนคนนั้นน่ะ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะ
อืม
อืม
เออเออคือว่า
อืมอืม
ฮะเออคือคือเออ
อะไร อืม อืมเอาเอาเอาอะไร
ค่ะเอ่อขอโทษด้วยนะคะ ออกมาแล้วฮ่าเย้เอ่อเอ่อเอ่อเดี๋ยวค่ะเอ๊ะเอ๊ะฮะฮะนี่มันอย่า เอออืมขอบใจนะ
ไม่ลังเลแล้วสินะ
เอ๊ะถ้ามัวแต่ลังเลตลอด ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยน
ตายจริง เรียบร้อยแล้วงั้นเหรอเนี่ย
เออ
เห็นเขตแดนก็เลยรีบมาน่ะ
คุณนิโนะ
โยมุตัวนั้นฉันตามมันมาตั้งนานแล้วล่ะ
ฉันให้ค่ะ ยังไงซะตอนเนี้ย ฉันโดนยึดใบอนุญาตอยู่แล้ว เอาไปก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะ
เออจริงเหรอ แต่โยมุตัวเนี้ยไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นเลยนะ
ห้าหมื่นเลยเหรอ ยังไงฉันก็ไม่มีโชคจริง ๆ ด้วยทำได้แค่เขียนระบายในบล็อกเท่านั้นแหละค่ะ
เลยกลายเป็นกราฟลัดไงล่ะ
งั้นรับฟรีๆคงไม่ดีนะชัยโย <laughs> เฮ้ยพูดถึงอาหารของผู้ใหญ่ก็ต้องเนื้อย่างแล้วนะ ไม่ต้องเกรงใจกินให้เต็มที่เลยอ๋อพี่ชายขอเบียร์เพิ่มด้วยค่ะ
เอาครับ
ว้าวรุ่นพี่มิซึกิดูนี่สิคะ
น้ำลายเนี่ยนะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ เนื้อต่างหากล่ะ เยอะขนาดนี้เลยอะนี่นี่ไง ดูสิคะ
เอ้ย
เย้ตอบสนองน้อยไปไหมคะเนี่ยอืมเอ้ยมีความสุขจังเลย ชั่วพริบตาที่คิดได้ว่าดีจังที่มีชีวิตอยู่เลยล่ะค่ะอ๋ออ๋ออะไรเหรอคะ นั่นน่ะ
อะไรเหรอ เออ
อ๋อ คุณคุริยามะไม่รู้สินะ เป็นงานเทศกาลที่จัดที่นี่ทุกปีเลยล่ะ
อ๋อ
แต่ที่จริงแล้วเป็นงานสำหรับพวกคุณคุณคู่รักน่ะ เหมือนคนโสดอย่ามาเลย
ฮะรุ่นพี่มิซึกิเคยไปหรือเปล่าคะ
ไม่หรอก เพราะฉันเป็นคนตระกูลนาเซ
งั้นเหรอคะ แต่ว่าสวยจังเลย
ขอโทษที่ให้รอนะครับ
อุ๊ย
นี่ครับจ้า
ช้าจริง service ให้อีกแก้วเลยนะ
เอ๋มิสกิจังไปไม่ได้เหรอ
เออ ขอโทษนะ
มิสกิ
ท่านพี่อิซึมิ
จำไว้ให้ดีนะ ตราบใดที่ยังเป็นนักรบต่างโลก ต้องโดดเดี่ยวเสมอ
เออ เข้าใจแล้วค่ะ
อุเอยามะ
ครับ
โอบายาชิ
ครับ
คัมบาระอ้าวคัมบาระอากิฮิโตะ
ทำงานที่นี่เหรอคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ เรื่องตีราคาโยมุน่ะ
ถ้ามีใครมาก็แค่ขอหินโยมุเอาไว้ก็พอแล้วล่ะ
แล้วก็ก่อนหน้าเนี้ย เพราะเงาว่างเปล่ามา ทุกคนก็เลยหยุดล่าไป ไม่ค่อยมีคนถือหินโยมุมาหรอก
นั่นสินะ
อายะจัง
อะ
เอ๊ะ
ฮะ
ออบีอยู่ไหนอะ
เธอเล่นชักเสื้อผ้าชั้นสองมีหรือเปล่าล่ะ
ฮะจริงด้วย วันก่อนฉันเอาไปเก็บเองนี่นาฮะสวัสดีค่ะ
คุณคุริยามะจะทำงานพิเศษที่นี่เนี่ย
ฮะจริงเหรอคะ นั่นด้วยเหรอ
นั่นด้วยเหรอ
อ๋อยังไม่ได้คุยเรื่องนั้นกันเลย
รับงานเถอะนะคะ ถ้าเป็นมิไรจังแล้วก็ต้องเหมาะแน่นอน
ไม่สบอารมณ์ค่ะ
เอาละยิ้มหน่อย
เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ทำไมฉันต้องมาทำเรื่องแบบนี้ด้วยนะ
ควรจะขอบคุณไม่ใช่เหรอ
เนอะ
แค่ยินเฉยๆก็ได้เงินมาแล้วล่ะนะ อืม
คุณคุริยามะ เราเล็งเธอมานานแล้วนะ ว่าอยากได้เธอมาเป็นนางแบบให้เรานะ
จะจะฉันน่ะเหรอ ทำไมล่ะคะ
หมู่เนี้ยจะมีคนที่ยอมซื้อรูปสาวแว่นน่ารักด้วยราคาที่สูงมากอยู่อะนะคะ ก็เลยต้องหาคนที่เหมาะกับแว่นตานะคะ
แล้วก็พวกเราไม่สามารถจะเปิดเผยข้อมูลหรือว่าชื่อของคนที่ซื้อรูปไปได้ก็จริง แต่ว่าอักษรย่อคือ AK
อากิฮิโตะ คันบาระ
สมก็เป็นนักรบต่างโลก
ไม่เกี่ยวกับนักรบต่างโลกเลยนะคะ ใครก็รู้หมดแหละค่ะ
เอาละทีนี้ก็ลองถลกกระโปรงขึ้นนิดนึง แล้วก็กัดขาแว่นหน่อยนะ
ภาพโพสต์กระชากใจเลยนะคะ
ทำไมต้อง
อดทนไว้ ไม่ได้ขอให้ถ่ายรูปนู้สักหน่อย
แม้ไม่ได้บอกให้ทำหรอกนะ แต่ถ้าทำแล้วก็ค่าทายขั้นต่ำก็ให้เท่านี้เลยล่ะ
ฮะ ยอมก็ได้
เสียงออกมาแล้วนะ
ภาพนูดเป็นรสนิยมของอายะจัง ไม่ต้องกลัวภาพหลุดไปภายนอกแล้วนะคะ แถมเป็นที่ระลึกได้ด้วย นี่ไงค่ะ
นี่คือ
ภาพนูดที่อายะจังถ่ายให้ฉันยังไงล่ะ
เอ๊ะ ภาพเธอเหรอ
ใช่ค่ะ
เออฮะแมว
ไงคะถ่ายออกมาได้ดีใช่ไหมะ
ไอแปลงเป็นร่างนั้นได้นะ
แล้วร่างมนุษย์ล่ะ
อืมอยู่ใต้นั้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
เออเอ่อหน้าอก นี่มันหน้าอกนี่
หน้าอกเหรอ
ซ่อนรูป ไม่สบอารมณ์ค่ะ
เอาละเสร็จแล้ว
ว้าวว้าวว้าว ไปเอากระเป๋าเงินก่อนนะคะ
เอาใบเล็กหน่อยก็แล้วกันนะ
ค่ะ
แล้วคาเมระคุงเป็นยังไงบ้างล่ะ
เออ
วันนี้โดดเรียนน่ะ น่าจะเป็นหวัดละมั้ง
ถ้าจริงก็ดีอะสินะ
อืม
อืมเห็นแบบนั้นแต่ก็คิดมากอยู่นะคันบาระคุงนะพอกลายเป็นโยมุแล้วตัวเองก็ไม่ใช่ตัวเอง ก็ทำให้จิตตกได้ทุกทีอะนะ ตอนฮิโรมิคุงก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เอาล่ะฝากร้านจนกว่าพวกเราจะกลับได้มะ
ค่ะ
แบบเนี้ยมันจะดีจริงเหรอคะเนี่ย พวกเราน่าจะปิดร้านแล้วก็ไปด้วยกันดีกว่านะคะ
ฮะ
หัวแข็งแบบนี้ทุกปีเลยนะ คิดว่าถึงไปก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
อ้าว ทุกคนก็จะไปงานเทศกาลเหรอวุ่นวายเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ
อาจารย์ก็จะไปเหมือนกันเหรอคะ
จับต่างหากไปจับ จากนี้ไปฉันมีนัด ถ้าตั้งใจจะจับเพิ่มอีกสองคนก็คงยังไหว ไปนะ
เอาล่ะ พวกเราก็ไปกันเถอะนะ
ทุกปีเลยเหรอคะ เอ๊ะ ก็คุณอายากะพูดไว้นี่คะว่าหัวแข็งไม่ไปงานเทศกาลทุกปี
ก็เปล่านะ ไม่เกี่ยวกับเธอสักหน่อย
บอกเหตุผลได้ไหมคะ
ทำไมล่ะ
ทำไมเหรอคะ
อากิฮิโตะเองก็ด้วยนี่ โดดเรียนไปโดยไม่บอกเหตุผล สุดท้ายก็โดดเดี่ยวล่ะ ทุกคนนะฉันไปปิดร้านก่อนนะ
ฮะ รุ่นพี่ อยู่นี่สิคะ จัดงานเทศกาลที่นี่ ว้าว รุ่นพี่มิสกิคะ ดูนั่นสิ สุดยอดไปเลยนะคะ
ทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนั้นด้วยเรา
ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ งานเทศกาลทั้งทีฮะสวยจังเลยนะคะ ดีจังเลยค่ะ ที่ยอมมาด้วย
เธอเนี่ยนะ
ฮะ เมื่อกี้พูดว่าเธอเหรอ
เออ
หยุดนะ
เออ
เนี่ย
ทำไมผมต้องมาที่นี่โดยแต่งตัวแบบนี้ด้วยเนี่ย
รุ่นพี่
เฮ้ยฮะคุณคุริยามะ มิสกิทำไมถึง
ทำไมอะเหรอ ก็แน่อยู่แล้วว่ามาให้กำลังใจอากิฮิโตะที่ต้องกินข้าวในห้องน้ำยังไงล่ะ
ก็บอกไปตั้งกี่ครั้งแล้วว่าผมไม่ต้องการให้ใคร
รุ่นพี่ เพราะว่าทุกคนโดดเดี่ยวค่ะ เพราะว่า ทุกคนโดดเดี่ยว
ดูสิ ดูสิ
นี่พี่
เออ
อยากกินแอปเปิ้ลเคลือบน้ำตาล
หาโอ้โห
静寂を切り裂くよ訪れたのは必然としての開口僕らのために後悔はない革命に映る君はそれをとって美しく咲いた誰かの生命に溶ける花ねえ君にも見えるだろうきっと重ねた過ち塗り替えよう何度でもいざ繰り返してくスタートライン過去とは違う明日を二人だけの希望を描くスタートライン I never say goodbye いつだってそうさ。
คุณอิซึมิ โยมุรูปแบบผลไม้
มนุษย์ไม่ควรก้าวเข้าไปที่นั่น มันเป็นเขตแดนที่ห้ามเข้านะ
หมดไม่มีเหลือเลยหรือยังไงเนี่ย
ล้างแชมพูไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะ